กับแกล้มวันนี้ครับ ต้มยำปลาทู ครับ ใส่มะขาม ดิบนะครับใส่มะขามดิบครับก็จะเปรี้ยวๆนัวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย หมูทอดครับหมูทอดนะครับ หมูทอดแสนอร่อยแน่นอนวันนี้ครับ แล้วผมก็แช่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวใหม่นะครับ แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็นึ่งได้แล้วนะครับ โอเค เครื่องปรุงนะครับก็จะมี ข่า ใบมะกรูด ครับพริก มะขามนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ ใบ กะเพรานะครับกะเพราแล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับ หรือผักแขวเลื่อยบ้านเฮาครับผักแขวเลื่อย เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะครับเรารอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่ปลาลงไปนะครับ ปลาทูมันนะครับตัวนี้ นะครับ อร่อยอร่อยกันครับ สักครู่ พอน้ำเดือดนะครับเราก็ใส่ปลาทูลงไปนะครับทีนี้ก็รอสุกเลยนะครับ อย่าคนนะครับเดี๋ยวน้ำเขาจะขุ่นนะฮะ ผักเราก็เก็บจากธรรมชาตินะครับ สังเกตดูนะครับ ต้นพริกครับ ต้นมะกรูดครับ ต้นข่าครับ ข่าครับข่า มะขามครับมะขาม ครับมะขามครับดกๆครับ พอเดือดแล้วนะครับเราก็มาช้อนเอา ฟองคาวนะครับออก ครับ ปลาทูเป็นปลาที่สุกง่ายครับ นะครับต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ชิมครับชิม จิตจัด